ฟ้าหลังฝนย่อมมืดเสมอ <laughs> สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้เรามาฟ้าฝนไม่เป็นใจนะ โอ้โห เจอฝนกระหน่ำตก เสียเวลาไปเยอะเลย วันนี้เราจะมาล่าหนู แต่ว่าตอนนี้รอยมันน่าจะหายไปเยอะแล้ว เพราะว่าฝนมันตกกลบมันเนาะ แต่ว่าไหนๆ ก็มาแล้ว เราก็จะลุยเหมือนเดิม อาศัยเถียงนาของทีมงานเนาะ มากับนายพรานคนเดิม สวัสดีครับคุณพราน <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปลุยเลย จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวก็อย่าว่ากันเด้อ ทางก็จะลื่นๆ หน่อย นู่นก็นายพราน นายพรานของเรา <laughs> โอ้โห
ยังไงเนาะ
ฮะ
จะเป็นยังไงเนาะ ดูก่อนเนาะ
ต้องดูกลางคืน
สถานการณ์
นู่นอีกคนหนึ่ง นายพราน <laughs> ไป วันนี้นอนนี่ป่ะ
บ่นอนแล้ว
โอ้ มานอนแน่นอนนะ เออ
หนาวมาได้ก็หือ
เออ
เออ ใส่เสื้อใส่กางเกงดีนี่สบายเลย
สบายเนาะ
เอาไปยัง
ครับก่อน สวัสดีครับก่อน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ <laughs> ไป จะได้ตัวไม่ได้ตัว
ครับ เออ
เอ้า มีไก่หรือเปล่านะ
เออ มีไก่เลย
เจอฝนแฉะหมด
โอ้โห นอนๆ เลยครับ พวกนี้ ลายนี่เต็มหมดเลย
เราไปลุยเลย วันนี้เราใช้เหยื่อข้าวโพด มีทั้งข้าวโพดหนุ่ม ข้าวโพดใหม่กับข้าวโพดแห้งนะ ติดตามกันไปว่าวันนี้จะได้แกงขี้เพี้ยสูตรบนเขาหรือไม่ คุณพรานเรา นายพรานเราแบบมั่นใจนะวันนี้นะ ได้แกงขี้เพี้ยแน่
80 90 ครับ
80% เหมือนกันนะ แต่ถ้าฝนมาตกให้ก่อนนะ
ตกที่แหละตอนนี้
รอยมันก็จะหายากหน่อย เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตก ทับรอยมันหมด ก็อาศัย นี่ไงพริกอะ ฮะ พริกนี่ก็มีอะ พริก พริก ก็อาศัย เราก็อาจจะอาศัยความชำนาญของนายพรานของเรา โอ้ พริกเพียบเลย ติดตามกันไปยาวๆ ว่าวันนี้ เราจะได้ตัวมาจัดเมนูกันไหม แต่หนูมันมีเยอะ ส่วนมากก็จะหนูบนภูเขาก็จะเป็นพวกหนูแดง หนูแดง หนูหวาย อากาศดี สดชื่น ก็สำหรับวิถีชีวิต คนที่นี่นะ ต้องหาอยู่หากินกับธรรมชาติ อันนี้จะเป็นทางน้ำ เป็นร่องรอยของ เป็นน้ำหลากเนาะ ช่วงหน้าฝน อ๋อ ปกติมีฝั่งนู้นนะ โอ้โห ดูน้ำ น้ำมันกิน ปกติก่อนหน้านี้เป็นนาแถวนี้นะ เป็นนาข้าว ตอนนี้โดนน้ำ น้ำเซาะเอาพื้นที่นาของชาวบ้านเนี่ยหายหมดเลย ปีที่ผ่านมานะ ทางน้ำมันเปลี่ยน
เพราะฝั่งนี้มาดักได้อะ
ฮะ
มาดักปลาเนี่ย
อ๋อ มันใสเนาะ เออ
วันนั้นตรงนี้นี่ได้แล้วหนึ่งตัว
ติดตามให้กำลังใจกันยาวๆ นะครับผม ให้กำลังใจทีมงาน โอ้ อากาศดีขนาด ยังมีรอยเดิมให้เห็นอยู่เนาะ นี่รอยหนูไม่มี มันไม่มีตัวเดียวนะ มีเยอะ แต่ว่าทีมงานเรามาซ้ำหมายเดิม หมายเก่า แต่ว่าน่าจะมีเยอะ มาแค่รอบเดียวจ้ะ มาแค่ครั้งเดียวได้จ้ะ คนอื่นก็บ่ฮู้เนาะ มากี่รอบ แต่ว่า
หนึ่งแยก สองแยก
แต่ว่ามันมีหลายตัว
สี่แยก ห้าแยกปู้น
เออ จัดการเลยห้าแยก กับดักวงเดือนกัน ฮะ
ครับพี่เหรอ
เออ เอา
แบบตัวนี้สะท้อนเลย
อ๋อ มันสะท้อนแสง เราจะหมายไว้ เพื่อกันกับเราหาย จะหมายไว้ โอ้ อากาศมันเริ่มครึ้มแล้ว จะมืดไว เดี๋ยวเราจะถ่ายอันแรกให้ทุกคนได้ดูเนาะ แล้วก็จะตัดภาพไปในช่วงกลางคืน ตอนเรามาดูกันรอบแรกนะ ช่วงนี้ 4 โมงกว่าจะ 5 โมงละ ในบนเขาเนี่ยก็จะมืดไวกว่าข้างล่าง ไอ้หมีไปงับไปได้หมี <laughs> สวยงามเลย โอเค เราไปดักหมายอื่นกันต่อนะครับ ถ้าฝนบ่ตกนะทุกคนนะ มันรอยนี่จะสวยมากนะ เป็นรอยข้างห้วยนะ ก็วิธีดักก็ประมาณนี้นะ เป็นกับดักวงเดือน วันนี้เรามาวางกับดักกันสามคนก็ตกประมาณ 30 อัน ก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันยาวๆ นะครับผม เดี๋ยวเราไปวางกัน แล้วก็ เดี๋ยวค่ำๆมืดๆ ถ้าเกิดฝนไม่ตกก่อน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูกันรอบแรกนะครับผม หมายนี่สวยมากเลยนะทุกคนนะ แต่ว่ามันไม่ได้มีเราคนเดียวนะที่มาวางนะ ก็มีชาวบ้านแถวนี้ก็เขาจะมาหากินกันเหมือนเดิมเหมือนกับเราเนี่ย ฝนตกนะ พายุโซนร้อน อื้อหือ ผิดคาดเลยวันเนี้ย จะได้หนูไม่ได้หนูก็ติดตามกันไปยาวๆด้วยครับ ฝนตกนี่รอยหนูนี่ไม่เห็นเลยเนาะ
ไม่เห็นเลยครับ
สวัสดีกันตอนเช้าครับทุกคน ก็เมื่อวานเราเจอฝนตั้งแต่เริ่มเดินทางเข้ามาเลยเนาะ แล้วก็ตอนไปวางกับก็เจอฝนเหมือนกัน แล้วก็กลางคืนเราว่าจะไปดูกับดักรอบแรกตอนกลางคืนก็ไม่ได้ไป เพราะว่าเจอฝนเหมือนกันเนาะ ก็ตอนเช้านี้เราก็จะไปดูกันเนาะว่าได้หรือไม่ได้ ก็ไม่มั่นใจเนาะ เพราะว่าปกติแล้วไอ้หนูเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยมันจะไม่ค่อยออกเนาะ แต่ก็ลุ้นให้ได้ตัวนะ จะได้ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ ดูครับวิถีชีวิตนะ ของชาวบ้านนะ ปกาเกอะญอบนเขาเนาะ คือการเลี้ยงวัวบนเขานะ ก็เขาจะเลี้ยงกันบนเขาจริงๆเลยเนาะ ก็หาวัตถุดิบตามธรรมชาตินั่นแหละ มา <coughs> ทำพวกเรียกอะไร คอกเนาะ คอกกั้นไม่ให้วัวมันออกนะ ชมบรรยากาศตอนเช้าเนาะ สดชื่นนะ ก็วันนี้ไม่มีหมอกนะ ก็มีก็มีไม่เยอะนะ มีหมอกปกคลุมตามสันเขานะ เล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่เยอะวันนี้ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะไปดูกันเลยนะว่าได้หรือไม่ได้นะ ก็ติดตามกันยาวๆนะครับผม แต้มแรกมาแล้วทุกคน ไม่พลาดเลยเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เนาะ ก็หนูมันก็ออกหากินมาแล้วนะครับ นายพรานบอก ไม่พลาดนะครับผม ได้แล้วนะครับผม น้ำพริก ได้น้ำพริกแน่นอนแล้ววันนี้
นี่ลั่นครับ แต่ไม่โดนครับพี่น้อง
ลั่นแต่ไม่โดน ไป เราไปดูอันต่อไปกัน ทีมงานได้อีกตัวแล้ว นู่น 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 เดี๋ยวไปดูอันอื่นกันเลยครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้ ได้สองแต้มแล้ววันนี้ ก็ตอนแรกเราคิดว่าจะไม่ได้เนาะ คิดว่าฝนตกแล้วหนูจะไม่ออกหากินเนาะ ก็หนูก็ออกหากินเหมือนเรา เหมือนนายพรานเราบอกเนาะ วันนี้เรามาสรุปกันนะครับผม ได้กี่ตัว กี่ตัวนะ
นี่สี่ครับ
อันนี้ห้า
ห้า ได้เก้าตัว
เก้าตัวนะครับผม พอได้ตัวนะครับผม พอได้ทำกับข้าวเนาะ เมนูอย่างครับวันเนี้ย
ขี้เพี้ย
ขี้เพี้ยนะ เดี๋ยวนายพรานเราจะทำเมนูขี้เพี้ยเนาะ ก็ได้เก้าตัวก็ถือว่าไม่พลาดเนาะ ก็คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนได้เข้ามาติดตามให้กำลังใจเนาะ ก็วันนี้ก็คงมีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม